ได้ได้ อ่ะ ไปเลยลูก โอเค ย่างไปเลย ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  Jingle bell Jingle bell แมวลากกินปลาทู แม่นเนาะ แม่นก่อครับ เลยเนาะ ไปเลยลูก สวัสดีค่ะ ถุงน้อยนี่ไปแจกขนมห้องน้องเลย ถุงใหญ่หื้อปี้นะเจ้า เจ้า เจียดเจ้า ติดแล้วเจ้า เจ้า ไปเลยค่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เต้นแฮงๆ เน่อ ครับ ไปเลยปี้
ยายถอดรองเท้ากะ ไปเลย
ไปเลยลูก ไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ แม่อยู่นี่รอฮอเน่อลูก ครับ โอเคครับ